กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 6 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เข้าเยี่ยมเยือนสมาชิกโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ณ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดทำโครงการนี้เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรรุ่นใหม่ได้กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิด เพื่อประกอบอาชีพการทำเกษตรได้อย่างมั่นคง มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว เนื่องจากเห็นว่าในปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่มีอายุเฉลี่ย 50 ปีขึ้นไป จึงต้องเร่งสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และมีใจรักการทำเกษตรได้กลับสู่บ้านเกิด เพื่อสืบสานอาชีพดั้งเดิมของครอบครัว
การ
ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการน่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังบ่ทว่าค้าขายธรรมดาแต่พอดีเข้าไปใน Facebook ล่ะค่ะ แล้วก็เห็นที่เขาแชร์ต่อๆกันมาก็เลยเข้าไปสมัคร ขั้นตอนเข้าโครงการนะตอนนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะสมัครเข้าไปแล้วบัดนี้พอดีเพิ่นเอิ้นในประมาณปลายปี62มั้งช่วงโควิดยังบ่ทันได้รุนแรงเนาะตอนนั้นค่ะก็ได้ไปอบรมอยู่โรงแรมกิตตงในส่วนของสหกรณ์ที่เอิ้นไปรู้สึกว่าไปอยู่ประมาณ2เทื่อ ในการเข้าร่วม พอดีเห็นอ้ายเลี้ยงบัดนี้คือผลผลิตในการได้น่ะมันเร็วกว่างัวก็เลยเอาจากอ้ายเพิ่นมาก็มาเลี้ยงต่อนะมันก็อิสระดีหั้นเนาะเพราะว่าคืออย่างเราเลี้ยงแพะนี่เราอยากขายยามใดก็ได้สมัครลูกค้ามันจะมาเรื่อยๆไงก็คือบ่ได้ตายโตนะมาเรื่อยๆบัดนี้ราคาเราเป็นคนกำหนดเองขายตลอดนะที่เลี้ยงมาก็คือขายตัวละ1,000ถึง1เดือนจากแรกเกิดถึง1เดือนนี่คือขาย1,100พอฮอด2เดือนขึ้นมาเนี่ย1,500พอฮอด3เดือนมาก็คือชั่งกิโล
ในปี 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จะยังคงดำเนินการขับเคลื่อนโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านต่อไป เพื่อเป็นการทดแทนแรงงานรุ่นเก่าในท้องถิ่น รวมถึงการสนับสนุนให้มีการสร้างเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ในท้องถิ่น ทั้งในระดับจังหวัด ภูมิภาค และประเทศต่อไป
จ๊ะเอ๋น้อยเอ๋ มือเนี่ยมันยากใส่รองเท้าส้นสูง
เป็นตาหักเนาะ